อันนั้นเมื่อกี้เพลงแรกเปล่าที่เรา
อ่ะ เดี๋ยวลืมภาพจบเลย แมวออก
เราก็เอาเพลงนี้กับปาร์ตี้ล็อก
หมาจี
อ้าวแล้วไม่ชวนน้องขวัญเต้นด้วยอ่ะ
น้องขวัญไม่ยอมลุก
อ้าวไม่อ่ะมาเต้นกับพี่เขาสิ
เต้นเขาเต้นไม่ได้หรอกเพราะหนูซ้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ได้ก็สอนน้องน้องก็เต้นได้
นี่เดี๋ยวเจอเพลงที่เราซ้อมมาสี่รอบปะไม่ใช่เพลงนี้สี่ห้ารอบอ่ะ
เดี๋ยวมาเต้นกับพี่เขาเร็ว
ไม่ใช่เพลงนี้
รักสมากกว่าใครนะ
ไม่ใช่ที่เราซ้อมมาสี่ห้ารอบ
รักสมากกว่าใครเหรอ
ไม่ใช่ มันสี่ห้ารอบตรงไหน
ฝรั่งอะนะ
ฝรั่งอะนะเพลงที่ครูเขายังลุกมาเลย เฮ้ยเอาเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ โดนแล้วไม่ใช่เพลงนี้เพลงนี้แล้วก็อีกเพลงหนึ่ง
มันต่อกันนั่นแหละเพลงอ่ะ
เพลงนี้
มันจะเสก
เท่าไหร่ 18 5รอบ6รอบจำได้ไหม
อันนี้ทำทางสี่
สี่รอบ
ห้า
ฮะ
เพลงปาร์ตี้ล็อกไม่เจอ
นี่มันก็อยู่ในนั้นแหละ
ไม่มีคะลองดูเดี๋ยวเพลงนะ
ฮะ อะไรนะ
มาเร็ว
มาดิมาเต้นกับพี่เขาเนี่ย
จำท่าได้หมดแล้วนะ
มาเร็วๆเนี่ยพี่ภูก็ยังลุกมาเลยนะนี่ได้นั้นว่า
ไม่อ่ะไม่ชอบเต้นเหรอ
เต้นได้
มาแล้วเร็วเตรียมจัดแถว
เรียกเราบอกหมดอยาก
เตรียมจัดแถว หมุนไปอย่างนี้ละมึง
อาร์ตแล้ว
จำท่าจำได้ไหม
ไหนพี่ภูเต้นเป็นเปล่า
เพลงที่สองเพลงที่สองเพลง
ไหนพี่โฟกัสหัดให้เหรอ
เอาแค่เพลงเดียวก็พอละ ตอนที่
เต้นเป็นแต่ไม่อยากไปค่ะ
ไปค่ะ นี่ การก่อนพี่บอก พอพี่โดนต่อยก็กดไม่ใช่ตอนที่ เต้น การมาหน้าแต่ว่า
แต่ว่า หมุนด้วย
การ